สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศผิวพื้นแหล่งตอนตีหนึ่งวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแล้วก็ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมและตอนเก้าโมงสี่สิบนาทีวันนี้จะเห็นได้ว่าเช้านี้บริเวณอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้มีเมฆมากค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรค่ะและตอน สิบโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะบริเวณภาคใต้ตอนบนตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงค่ะก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาปกคลุมตั้งแต่ตอนล่างของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะจนถึงตอนบนของนครศรีธรรมราชค่ะหลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่มีกำลังอ่อนถึงแรงนะคะทางฝั่งออกไปของจังหวัดประจวบลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ สำหรับภาพเรดาร์สถิงพระณเวลาล่าสุดค่ะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงค่ะปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงนะคะหลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่มีกำลังอ่อนถึงแรงนะคะที่อยู่ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าหาฝั่งค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดและว่าวัดได้ สามสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่สนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลา รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าแหลกว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจวัดฝนได้นะคะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยบางสถานีแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่สนามบินนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดได้ สี่จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่าลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะมีกำลังแรงขึ้นจากเดิมนะคะก็จะทำให้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะวันนี้ก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่รวมทั้งมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ค่ะโดยในแต่ละจังหวัดค่ะจังหวัดเพชรบุรีนะคะมีฝนไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และก็มีอากาศร้อนได้ในช่วงกลางวัน แล้วก็ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาค่ะจนถึงจังหวัดยะลานราธิวาสค่ะก็จะมีฝนอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนที่ตกหนักด้วยนะคะ สำหรับคาดหมายอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะก็ได้ออกประกาศคำเตือนเป็นฉบับที่หกแล้วค่ะเตือนในเรื่องของฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะในช่วงวันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเนื่องด้วยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนะคะตอนนี้ก็ได้ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วนะคะส่งผลให้ลมตะวันออกนะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะมีกำลังแรงขึ้นจากเดิมนะคะก็จะส่งผลให้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาค่ะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสมีฝนตกหนักได้บางในบางพื้นที่ค่ะขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนที่ตกหนักกันด้วยนะคะส่วนเรื่องของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมาค่ะก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะโดยคลื่นก็จะสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็เรือเล็กที่ต้องเดินเรือนะคะตั้งแต่สงขลาลงมาค่ะก็ให้งดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะส่วนพี่น้องประชาชนที่อาศัยนะคะอยู่ตามชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนล่างนะคะก็ขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะอย่างที่กล่าวไปค่ะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะคะเป็นลมตะวันออกค่ะความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตรได้แล้วก็อ่าวไทยตั้งแต่สงขลาลงมาค่ะลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตรได้ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและก็เรือเล็กที่ต้องเดินเรือตั้งแต่สงขลาลงมาค่ะขอให้งดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะในระยะนี้ คาดหมายสภาวะอากาศค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีในวันนี้ค่ะ สิบเก้า ค่ะไปจนถึง ยี่สิบ ค่ะต่อเช้านะคะก็ฝนจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปค่ะฝนจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะอยู่ในเกณฑ์น้อยมากตลอดช่วงค่ะ ก็สำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็ในวันนี้ค่ะวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะฝนค่ะกระจายตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางในบางพื้นที่ แล้วก็ตั้งแต่ตอนเช้าไปค่ะ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะการกระจายตัวของฝนจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์น้อยมากตลอดช่วงกันค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จบลงแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน